เจอ แจก จบ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป กระทรวงสาธารณสุขปรับรูปแบบการให้บริการผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่ปัจจุบันลดความรุนแรงลง โรคไม่ได้มีภาวะอันตราย รวมถึงประชาชนมีภูมิต้านทานที่เพียงพอ จึงได้จัดระบบบริการดูแลผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทางเลือกที่เรียกว่า เจอ แจก จบ โดยเป็นการรักษาดูแลผู้ป่วยโควิด เหมือนกับการรักษาผู้ป่วยนอกของโรคทั่วไป เจอ หากตรวจเจอผลเป็นบวก แพทย์จะพิจารณาความเสี่ยงและโรคประจำตัว หากไม่มีความเสี่ยง จะให้การรักษาแบบผู้ป่วยนอก และกลับไปแยกกักตัวที่บ้าน ซึ่งเป็นไปตามความสมัครใจ แจก ผู้ป่วยที่ติดเชื้อจะได้รับยาตามระดับอาการ สาม สูตร หนึ่ง ยารักษาไวรัสโดยตรง คือฟาวิพิราเวีย สอง ฟ้าทะลายโจร และ สาม ยารักษาตามอาการ เช่นวิตามินซี ยาลดไข้ ลดน้ำมูก แก้ไอ จบ หลังจ่ายยาแล้ว แต่จะยังมีการติดตามอาการหลังครบ สี่สิบแปด ชั่วโมง โดยผู้ติดเชื้อไม่ต้องนอนโรงพยาบาล แต่จะได้รับการดูแลให้การรักษาที่บ้านด้วยการดูแลตนเอง สังเกตอาการ ไม่พบคนหมู่มาก ลดการเดินทาง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่เชื้อ สำหรับกรณีผู้มีความเสี่ยงสูง ผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัว ตามแนวทางการรักษาจะรับไว้เป็นผู้ป่วยในเพื่อสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด แต่ก็สามารถใช้ระบบนี้ได้เช่นเดียวกัน อยู่ที่ดุลพินิจของแพทย์ ซึ่งหากมีอาการมากขึ้นก็สามารถรับเข้ามาเป็นผู้ป่วยในได้ และขอย้ำว่าระบบเดิมทั้ง Hospital กับโรงพยาบาลคู่สัญญา โรงพยาบาลสนาม การกักตัวในชุมชนหรือ ซี ไอ กักตัวที่บ้านหรือ เอช ไอ ยังมีเหมือนเดิม แต่ได้จัดบริการแบบผู้ป่วยนอกเพิ่มขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือก เพิ่มความสะดวกต่อการมารับบริการ การรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบเจอแจกจบ เป็นมาตรการเสริมเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้ติดเชื้อที่สบายดี ไม่มีอาการ ไม่มีภาวะเสี่ยง และสมัครใจรักษาที่บ้าน ซึ่งถือเป็นการปรับแนวทางเพื่อเตรียมแผนการบริหารจัดการให้โรคโควิด สิบเก้า ออกจากการเป็นโรคระบาด ไปสู่การเป็นโรคติดต่อทั่วไป หรือโรคประจำถิ่น โดยขั้นตอนการปฏิบัติ หากพบว่าผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวก สามารถติดต่อสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ โดย สปสช จะปรับบทบาทของสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ จากเดิมที่รับลงทะเบียนผู้ติดเชื้อโควิดเข้าระบบการรักษาที่บ้านหรือ เอช ไอ โดยได้เพิ่มหน้าที่ให้เป็นผู้คัดกรองความเสี่ยงให้ผู้ที่ผลตรวจ เอ ที เค เป็นบวกด้วย โดยไม่จำเป็นต้องไปรับการตรวจประเมินที่โรงพยาบาล หากพบว่าไม่มีความเสี่ยง ก็จะเข้าสู่การรักษาแบบผู้ป่วยนอก และแยกกักตัวที่บ้าน โดย สปสช จะจับคู่ให้ดูแลกับสถานพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ โดยจะได้รับการดูแลแบบ Telehealth คือแยกกักตัวที่บ้าน จ่ายยาตามอาการ โทรติดตามอาการครั้งเดียวใน สี่สิบแปด ชั่วโมง มีระบบส่งต่อเมื่ออาการแย่ลง แต่จะไม่ได้รับอาหารและอุปกรณ์ประเมิน เช่นเครื่องวัดไข้และเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว เหมือนระบบการกักตัวที่บ้านหรือ เอช ไอ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะรักษาแบบเจอแจกจบหรือ เอช ไอ ก็จะมีช่องทางให้สามารถติดต่อกลับได้ และมีระบบส่งต่อเมื่ออาการแย่ลง แต่โดยทั่วไปผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว มีโอกาสน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่อาการจะพัฒนาเป็นสีเหลืองเมื่อรักษาที่บ้าน แนวทางการดูแลแบบเจอแจกจบนี้ สามารถช่วยลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์และของสถานพยาบาล ที่จำเป็นต้องสงวนเตียงไว้สำหรับผู้ป่วยที่มีความจำเป็นมากกว่า ลดค่าใช้จ่ายภาครัฐที่ก่อนหน้านี้มีค่าใช้จ่ายรายหัวในโรงพยาบาลเอกชนสำหรับผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวถึง ห้าหมื่น บาทต่อผู้ป่วยหนึ่งคน แนวทางนี้จะช่วยให้การใช้งบประมาณของภาครัฐมีความคุ้มค่ามากขึ้น รวมทั้งยังเป็นแนวทางที่สอดรับกับการระบาดของเชื้อโอมิครอน ที่ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอาการหรือมีอาการไม่รุนแรง ถึงแม้ว่ามาตรการเหล่านี้จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ แต่สำหรับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มสีไหน จะยังได้รับการดูแลที่ดี มีประสิทธิภาพ และไม่ถูกทอดทิ้งอย่างแน่นอน